สวัสดีนะครับใน เอฟ ซี ของพี่คิงทุกท่านด้วยกับพี่คิงอีกแล้วนะครับนะกับช่องของพี่คิงคนนี้คนดีคนเดิมคนนั้นนั่นเองนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันก่อนนะ Go Time รอบหนึ่งทุ่มวันนี้ พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็คเมติกอย่างละสี่เกมนะนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นแต่ไม่ได้แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ย้ำทุกรอบว่าเล่นเกมที่เราถนัดแล้วกันนะจากรายชื่อ Go Time มาพี่คิงก็เท่าที่ไปลองก็ไม่โอเคสักเกมนะ <laughs> กูเลี่ยงก่อนแล้วกันนะเออมันไม่ใช่เกมที่พี่คิงถนัดด้วยแหละตอนแรกว่าจะให้ดูในกลุ่มก่อนอ่ะเมื่อกี้ว่าจะไปเสือแต่เสือรอบที่แล้วก็เอาตัวแทบไม่รอดนะเอออีกเกมหนึ่งเนี่ยเกนิชา Fortune ช่วงนี้เห็นหลายคนแตกกันดีพี่คิงเลยอยากลองสักนิดเนี่ยไหนๆก็มีคนไปลองกันแล้วนะอ่ะก็ <coughs> เฮ้ยเจ็บคอก็ประมาณนี้บรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมเราไปถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแคปมาลงกันอย่างนี้เห็นไหมเออใครที่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็ตามๆกันไปนะเพื่อมันมาในช่วงเวลาเดียวกันก็จะได้แตกแตกกันนะเออแตกตามกันไปนะแตกแตกเลยล่ะ <laughs> เออกูใช้คำกำกวมเดี๋ยวช่องกูจะบินด้วยนะนะโอเคประมาณนี้นะครับนะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเหมือนเดิมนะมาลองตามคุณแบ็คทูสักหน่อยเด้ว่ารอบค่ำจะมาหรือเปล่าวันนี้พี่คิงลองรอบกลางวันแล้วรู้สึกเกมมันแข็งตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเออแปะก็แข็งไปสาวถ้ำก็ตายก็เลยยอมยอมหยุดก่อนเนี่ยมารอดูรอบค่ำรอบประจำของเราว่ามันจะจ่ายหรือเปล่ามาลองดูกันไปอ่ะเอามาห้าร้อยเห็นไหมมีร้อยห้าสิบสองรอบที่แล้วที่เรามาเออรอบที่แล้วก็ก้ำกึ่งนะบอกเลยแม่งมาลองดูรอบนี้เป็นยังไงเห็นหลายคนบอกว่าอัปเดตมารอบนี้รู้สึกเอาเรื่องนะจับเจ้าบังช่วงนี้มันดังๆด้วยนี่ไอเอ็มันอะไรแล้วนะคังคุไบใช่ไหมเออเห็นมีคนหลายคนบอกมันดังพี่คิงก็ยังไม่ได้ดูเลยเออคิวโอเคสิบหมุนแรกก็ยังถือว่าได้นะคำนวณก็มีปรับปลายมาอุ้ยฟาบมาแล้ว scatter รอบแรก bet สี่โอ้โหไม่มาไวเออแต่เกมนี้เออโอ้ยอะไรวะโอ้โหแล้ววายสองช่องเจเออได้เออปั๊บปั๊บเท่าไหร่วะห้าสิบโอ้โหแม่งอืมโอ้แปดสิบสอง จริงๆเกมนี้นะเออรอบที่แล้ว เราไปได้ความรู้มาเราไม่ได้ความรู้หรอก ช่วงหลังพี่คิงก็สังเกตแล้วว่า ตอนแรกไอ้ที่มันเป็นฟับดูนะเออเห็นไหมกรอบทองสองอันไว้ฟับปึ๊บปึ๊บ จริงๆอ่ะมันไม่ได้คูณแบบอันนี้นะ มันไม่ได้แบบมาคูณรวมด้านล่างแล้วมาคำนวณรวมนะ เออมันนับอย่างนี้มันนับแบบไอ เนี่ยพอมันมี y ฟับใช่ไหมตัวแรกสามตัวหลังสองมันก็จะคูณกันให้เสร็จเรียบร้อยมันก็จะคูณเหมือนสมมติได้เจ็ดก็ไปคูณสาม เจ็ดไปคูณสองแล้วก็มารวมกันคือกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเอามารวมกันข้างล่างงงๆไม้แรกได้สองร้อยกว่าก็ยังถือว่าได้นะ กลับมาเล่นๆขำๆเนี่ยรอบค่ำลองเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนเกมดูรู้สึกว่าเกม ค่อนข้างจะตื้อๆยังไงก็ไม่รู้อัพรอบนี้ มีหลายคนบ่น ส่วนมากไปแตกจะไปแตกกับเกมแปลกๆเออนะ โอ้โธ่ มา เราวกกลับไปเบ็ดสี่ของเราเหมือนเดิมดีกว่า โอ้โหสามตัว เอา เบ็ดสี่อีกแล้วโอ้โห โอ้ โหเบ็ดสี่สองรอบติดเลยนะ ยังไงลูกอือหือเจสองแถว เออเคขยับมาแฟบ ผมแม่งจะจ่ายเบากรึบยังไงก็ไม่รู้วันนี้เจสองโอ้เออได้คิวอยู่เคเจโอ้ อือหือ เจสิบหนึ่ง เออห้าสิบเองเหรอ โหแต่เกมนี้แม่ง สิบ คิวคิวสวยฟับมาดอกนี้มีอะไรบ้างสิบสวย บับ ยังไงวายตั้งสองช่องเออฟับฟับเท่าไหร่ร้อยเดียวโอ้โห โอ้ โหแม่งกูก็นึกว่ามันจะจ่ายเยอะแยะ เออ สิบ อ่ะ เออได้อยู่คิวสองได้เจคิวสองคิวสองสวย ปั๊บมาดอกนี้ได้อะไรบ้างเออ โอ้โห มีเออไม่ลงล่ะพวงมาลัยน่ะ โอ้ สามร้อยสิบห้าซองไม้ก็ถือว่าจ่ายไม่ จ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเออแต่ก็ถือว่ามันเป็นของฟรีก็ถือว่าได้เออ ฟับ เอออุ้ยคอมโบดีจัด โอ้ยแตกนอกก็ดีโอ้เก้าสิบสอง โอ้นี่บังเอาเรื่องอยู่นะ เออเมื่อกี้พี่คิงว่าจะไปเกมเสือโชคดีที่แวบมาเกมนี้ เราตามตัวท็อปของกลุ่มมาคุณแบ็คแม่งขาโหด อืมสามตัวอีกแล้ว คิวอ่ะได้ไหมคิวคิวคิวสามไม่ลง อ่ะ สามร้อยเจ็ดสิบห้ามาดูสักรอบมา เอาสามตัว ยังไงลูกพ่อเออ สิบรออยู่ฟับมาดอกนี้ scatter scatter ต้องลงแล้วแหละ scatter ลงให้กูเถอะ ลงเออไม่ลงพ่อมึง โอ้ยจะได้ของ ช่องเหลือเยอะแยะเลยนะ Q เออ K รอฟับ A สามได้ไหมเอออุ้ย A สาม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 สวย โอ้ย อุ้ย A ดอกนี้แปดร้อย เออ เออ มาลูกอือหือดูสิบดิ ยังไงลูก Y เออยังไงกบทองสามอันฟับมาได้ J เต็มอือหือได้นิดเดียว ยังไง K Q K Q K โอ้โหไม่ลง โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออสิบมาอุ้ยไม่ถึงแถวหลัง Q หนึ่งได้ไหมสวย โอ้ โอ้คอมโบดีจัดอืม โอเค อืม โอ้ยเบ็ดนี่เอาเรื่อง โอ้รอบนี้พันกว่า โอ้ สุดจัด เออ แม่งกูซื้อดูเอาสามตัว โอเคอยู่นะซื้อก็จ่ายเอาสักรอบไหมมา เออ เคอุ้ยเคโอ้โหพี่บังมาขวาง เออ จริงๆแม่งเกมนี้ถ้ามันจะจ่ายแพงๆต้องเหมือนเมื่อกี้อ่ะต้องจังหวะมีกรอบทองสามอันแล้วรวบเต็มกระดาน แต่เกมนี้ส่วนมากลายคำนวณมันมาค่อนข้างจะเต็มกระดานอยู่แล้วนะแล้วก็ฟับอือไม่ลง แล้วก็วายกรอบทองเกมนี้ส่วนมากมันจะเปลี่ยนเป็นตัวเดียวกับแถวหน้าซึ่งบางทีแบบไม่ต้องลุ้นเยอะ มาแน่อะไรประมาณนั้นเนี่ยดูเห็นไหมแต่จะเป็นคิวเห็นไหมเออ ฟับแต่กูว่าคุณน่าจะโดนนะไหมเนี่ยสิบ สิบ อืมไม่ลง เจฟับคิวได้ไหมคิวหัวเออ วายสองแถวจบโอ้โหแม่งลงตัวถูก สิบอืมแม่งเลยวายมาอย่างสวย โอ้ไปเข้าตัวถูก ผมอันนี้กูโดน โอ้ อืม โอ้ยดู เต็มกระดานเลย แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะเมื่อกี้ก็ขาดทุนไม่เยอะ มาวันนี้เราจะลองซื้อให้ย่อยยับกันไป โอ้ยสามตัว โอ้ย มา คิว เอ หนึ่งได้ไหมเจ็ด เออหือ โอ้ยสามตัวอีกแล้วยังไงลูกเออ ให้เราเถอะให้เราเถอะเบ็ดสิบได้อยู่ไหมเบ็ดสิบเบ็ดสิบโอ้ยสองรอบแล้ว โอ้เสียดายของ โอ้นานๆจะมาให้รู้แบบนั้นนะเออ สิบอือหือช่องสามไม่มีปั๊บ โอ้โหแม่งไม้นี่ว่าวกระจุยเลยคิวเจสองเจ โอ้โหมาอย่างละตัว แม่ง โอ้กูน่าจะเริ่มแต่พันเจ็ดเมื่อกี้ โอ้ย มาหมดก็หมด วันนี้กูก็ตึงทั้งวันแล้วเหมือนกัน โอ้ยวันนี้เจแม่งต้อง เจ เค เคได้ไหมเอ้าผมไม่ลง ว่าหมด ฮิวอุ้ยร้อยสี่สิบ แม่เอ้ยสิบมาเอออุ้ยเต็มประดานสองรอบ ไม่เอากรอบทองมาด้วยคิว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 โอ้ย โอ้โหคิวไม่ลงเว้ยเฮ้ย คิว คิวสวยปั๊บมา มีสิบเออหือได้ตัวไม่มาสิบ เค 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 หนึ่ง โอ้โหพอมันจ่ายไม้ใหญ่เมื่อกี้มาแล้วตื้อเลยนะสิบได้ไหมสวย ยังไงมีเออดอกนี้เท่าไหร่คูณโอ้โหได้ร้อยเจ็ดสิบสี่โอเคยังดี A มา J โอ้ย K โอ้ไม่มีกรอบแล้วกรอบทองไปไหนหมด ยังไง อือหือ วายโอ้ย K สองตัว J ได้เออมีวัวเออไอ้นี่แพงฟับฟับเท่าไหร่โบะมาเจ็ดร้อยอุ้ย อีกนิดโอ้ยได้อยู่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 โอ้ยแม่งรอด โอ้ย แม่งไม่ได้เคยังได้เจดู พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามพอโอ้ พอเลยพอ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 แม่งเมื่อกี้ก็เกือบไปแล้วโชคดีที่แม่งไม้นี้ยังจ่ายโอ้เมื่อกี้หน้ามืดเลยนะแม่งซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบจ่ายร้อยเดียวทุเรศทุลังมากนะโอเค นะรอบค่ำวันนี้ก็ยังถือว่ายังจ่ายดีอยู่นะแล้วก็กานิชาฟอร์จูนก็ช่วงนี้ ก็เท่าที่ดูลองซื้อดูก็นะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ได้ว่าวกระจุยกระจายเหมือนเมื่อก่อนก็มีจ่ายบ้างติดไม้ติดมือกลับไปนะโอเคนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยและเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนวันนี้น่าจะไม่เล่นแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บๆ